ปลาดุกย่างไก่อบโอ่ง ส้มตำ มันพูดได้นะนกขุนทองเนี่ย มันพูดได้นะ
สวัสดี
เออ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอามันตีลังกา
สวัสดีครับ
โอ้มันตีลังกาใหญ่เลยมันโชว์เห็นไหม โอ้โห ที่นี่ที่ไหน
เพชรบูรณ์แมคโครเพชรบูรณ์ค่ะ
เพชรบูรณ์ ไปช้อปปิ้ง
อะไรนะ ไม่ตื่นคิดไม่ออก เจ็บว่าไงนะช้อปปิ้งเออใช่ค่ะ
ไปช้อปปิ้ง <laughs> ช้อปปิ้ง
แต่ละคนยังเหมือนจะยังไม่โดนกาแฟค่ะ
ยังไม่ตื่น
น้ำที่ลงไปกี่โลนะ
ยังไม่เข้าร่าง ไปเลย
เพราะว่าเชื่อเถอะว่าระหว่างที่เราไม่ได้ไป
ซื้อไม่เยอะนะเนี่ย สวยมากๆเลย
สวยมากๆเลยค่ะ สวยมากเลย
เดินมาเลย
หมุนไปหมุนมาด้วย สวยค่ะ
ทำอะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูทับเบิกนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนดอกไม้ สวยๆนะคะ มาชมเลยค่ะ ก็ไม่ได้บอก ดอกไม้นะคะลูก ยืนข้างหลังลูกก็ได้
สวยไหม
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวยมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งนะคะ ของภูทับเบิก ที่อยู่ประมาณชานเขานะคะ มีดอกไม้ หลากหลายสีมากๆ อยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ
หมดแรงยัง ฮะคุณปาหมดแรงยัง
หมด นี่ไปแค่นิดเดียวเองนะเนี่ย
ไหวไหม
สู้ โอ้ย นี่ขนาดทำงานไปเที่ยวไปนะเนี่ย
เสียงรถคันไหนวะ
คุยกับใครก็ได้
ขายยังไงครับ
ก็ถุงละ100ค่ะ
ถุงละ100ถุงใหญ่อย่างนี้
กิโลนึงค่ะอันนั้นเล็ก50 บาทค่ะ
อันนี้ 50นี่100โอ้ กินยันเดือนหน้าที่ร้านกาแฟ1994คาเฟ่อะไรคะเนี่ย
ไอ้น้ำมันบอกว่าชุดมันซ้ำอ่ะพี่ก็เลย
อ๋อ เปลี่ยนบนรถก็ได้เหรอ
พี่เปิ้ล เธอนี่มันสุดยอดจริง
สั่งเลยค่ะสั่งเลย มาม่าขอจุดหน่อย
ไม่พี่เปลี่ยนชุดหรือยัง โอ้ยพี่เปิ้ลระวังเด้อ มานั่งนี่ตกไปปุ๊บนี่กูไม่รู้เก็บยังไงพี่ต้นนั่งนี่ได้ไหม มานี่แล้วจ้ะฉันไม่เป็นไร
เดี๋ยวก็กิ้งล่วงไปแล้ว
มันใช้งานไม่ได้แน่เลยเนี่ย ไหนที่เราจะไปดูอ่ะ ตรงนี้ใช่ไหม เนี่ย
คนละฝั่งเขาต้องอยู่ในหมอกนู่น
ไปอยู่ในหมอกเลยใช่ไหม อยากไปเร็วๆเนี่ย
เรามาแอบส่องคุณน้าคุณหลานครับ คุณน้าคุณหลานถ่ายกัน
ผมว่าพี่เจถ่ายสวยสุด
วิวสวยๆ เป็นไง วิวจุกๆ นี่สภาพตากล้องนะครับ ตากล้องหลบร่มครับ นางแบบไม่กลัวร้อนครับ
นางแบบสู้ตายนะคะ
เดินทางกันต่อครับ แวะมาหลายที่แล้ว กับกินกาแฟตาค้างนะ เข้าที่พักกันดีกว่า ไปเลยวันนี้พามากินที่ไหน เมืองจริง อันลือมีชื่อว่าอะไร เมืองลี้ภูทับเบิก ไปเลย สวยสิ ไปชมวิวเลย ข้างนอกร้อน ตากแดดแต่ร้อน ไอ้โต๊ะไม่ตากแดดก็เต็ม
ร้อนร้อน กินสบายกว่า เอาเลย โอ้โห
ตั้นกินผักด้วยเก่งจังเลย
อ้ำก่อน อ้ำเร็วโชว์ลุงเจดก่อนเลย โอ้โหยังไม่กินเลย
โอ้โหเก่ง ขาใหญ่กว่าตัวตั้นอีก
ใหญ่ไฟกระพริบมันแล้วมัน อ่ะเดี๋ยวต้องถ่ายคู่กับมันโถเดี๋ยวมึงกินขอน้ำจิ้มคนละชุดเลยได้ป่ะ
ใหญ่ มากๆ ระวังแขนเสื้อ
ขอน้ำจิ้มอีกชุดหนึ่ง
เหมากันหมดร้านแล้ว กลัวหนาวแล้วสิ ได้ผักได้ผลไม้ไป ทำสำหรับเมนูเย็นนี้ ไปครับไปกันต่อ อันนี้เราก็มา ได้ที่พัก กันที่ ไหนวะ ลอยฟ้าคาเฟ่ไร่ละอองหมอก เดี๋ยวไปดูที่พักกันครับ เป็นยังไง สุดยอด
ไม่กันจะบอกว่ามันมี5 ห้องมันจะย้ายไปอยู่นู้นแล้วไล่มาทางนี้ก็ได้
ไม่กำลังถามว่าบอกมันมายังไงมันขึ้นมาแล้ว
พ่อเอาไหน
อันไหนก็ได้
ใช่เวลาตอนเป็นมามันก็ขึ้นมาหมด
มามันขึ้นมาเห็นไหมมันลอยมาแล้วนั่น
เห็นเหมือนกัน
มันพี่เอาห้องนี้น่ะ
ได้พี่ปาขายห้องก็ขออยู่ห้อง
จ๋าลูก
กินห้องนี้
มีแมงมุมอยู่ในน้ำด้วย
เออกินได้อุ้ยได้หมดแหละ
มา เพราะว่ากั้นกับกั้นไง
หรือจะกินห้องฉันเพราะว่าจะได้ดูพี่ตั้นไปด้วย ก็พี่ต้นก็เข้าไปเล่นสิไม่ถือสา
ไม่เผื่อมันหลับแล้วมันจะได้ไม่ต้องอุ้มไง
หลับไง ย้าย
นึกออกใช่ไหมให้มันหลับไปเลยพูดถึงไกลปะ
โอ้ย
จ๊ะ
แต่พี่ก็ไม่ได้
เธออาบน้ำในอ่างไหมจ๊ะ
เดี๋ยวจะไปคืน
ไปเคลียร์มาเนี่ยพอพี่ปาบอกว่าย้ายห้องมาไหนไงแล้วเจอแม่กู
กลัวแม่ห้องไหน
เจอแม่กูต้องนี้
เฮ้ยแต่ห้องเราสวยอยู่นะเนี่ยข้างในมี
เดี๋ยวพาเข้าไปชมในห้องนะครับ เปิดมาโอ้โห พัดลมเตียงนอน นี่วิวข้างใน เดี๋ยวไปดูห้องน้ำกัน มีเตา คืนละพันไม่ต้องกางเต็นท์ ห้องน้ำเครื่องทำน้ำอุ่นแบบใช้แก๊ส เฮ้ยยังล็อกเราทำไม เรายังไม่ได้ออก
จะรู้ไหมล่ะ
ห้องไหนสวย
ห้องสอง
เขาน่าจะทำแบบห้องนักมวยห้องอะไรบ้างเนาะ ครับ เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เบอร์5เอาทั้งหมดกี่ห้อง3ห้อง ก็ให้มันติดกันเลย
ไม่เปลี่ยนใจนะ
วิวสวย เดินมาเคลียร์ตังค์นะครับ มีของมาก็จัดเต็มอยู่ ข้างๆที่เห็นนี่ ของไร่เอเดน คนจองพวกโดมไปหมดแล้ว
ลด200
จะเอ
เดี๋ยวเขาต้องรอลูกชายเขา
เอ๋พูดได้ยัง
มีสั่งอาหารมีอะไรหรือเปล่าคะแม่
พูดได้ยัง ไม่ได้เหรอ
แม่เช้ามีอะไรให้หนูกินไหม
ยังไม่ได้เหรอ
เช้ามีอะไรให้กินไหม
หมูหันลุงโทนี่มาส่งถึงนี่เลยเหรอ
ได้จ้ะโอเค มากินนี่